ช่วงนี้ลมเย็นๆ เริ่มพัดมาทักทายผิวของสาวๆ แล้วใช่ไหมล่ะครับ และแน่นอนครับว่าปัญหาสุขภาพที่ตามมาก็คือผิวแห้ง ลอกครับ จนเกิดอาการคันที่ผิวหนัง ซึ่งอาการคันนี้ก็อาจจะส่งผลต่อการใช้ชีวิตประจำวันได้นะครับ ผิวที่แห้งและลอกครับสามารถเกิดขึ้นได้ทั่วร่างกาย โดยอาการคันที่เกิดขึ้นมีสาเหตุมาจากสารกระตุ้นต่างๆ รอบตัวครับ เช่นอากาศที่แห้ง ละอองเกสร หรือจะเป็นฝุ่นที่ลอยมากับลมเย็นๆ นั่นแหละครับ โดยปกติแล้วถ้าหากมีอาการคันผิวหนังลอก ก็สามารถหยิบยาแก้แพ้มากินได้ครับ แต่ถ้าจะให้ดีควรจะเลือกในแบบที่ทำให้ไม่ง่วงนะครับ เพราะว่าจะได้ไม่กระทบต่อการใช้ชีวิตประจำวัน นอกจากการกินยาแก้แพ้แล้ว สิ่งที่อยากแนะนำให้ปฏิบัติเลยก็คือ การบำรุงผิวครับ ด้วยการหมั่นทาผิวด้วยมอยส์เจอไรเซอร์เพื่อเพิ่มความชุ่มชื้นให้กับผิว รวมทั้งขณะอาบน้ำหรือว่าล้างหน้าก็ไม่ควรใช้น้ำที่ร้อนจนเกินไป เพราะว่าน้ำที่ร้อนจนเกินไปครับจะทำให้ผิวแห้ง และทำให้ผิวสูญเสียความชุ่มชื้นได้ครับ นอกจากนี้ถ้าจะให้ครบสูตรของการแก้ปัญหาเลยก็ควรบำรุงผิวจากภายในครับ ด้วยสารอาหารในกลุ่มโอเมก้า 6 ที่พบมากในน้ำมันดอกอีฟนิ่งพิมโรสนะครับ ก็สามารถจะช่วยรักษาความชุ่มชื้นของผิว ช่วยลดอาการอักเสบ คัน และผื่นแดงได้ครับ หากใครมีข้อสงสัยเกี่ยวกับปัญหาผิวแห้ง ลอก ผื่นคัน สามารถสอบถามได้ที่ Line @megawecare นะครับ เพราะว่าเรามีเภสัชกรผู้เชี่ยวชาญรอให้คำตอบอยู่ครับ
MEGA We care.